รีบรีบดำเนินการในการเจาะ ไม่ดินคือซุ่มไว้แท้
มันดำแล้วค่ะอาจารย์ดินเหมือนว่ามีน้ำในมันชุ่ม
แอน อยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่นอันหกสิบเมตรยังควันตรวจอยู่เด้
ถ้าถ้าดินถ้าดิน
เขาได้ใส่น้ำด้วย
บ่ เขาเจ้าว่าโอ้ยสิเบิ่งเนี่ยบ่มันสิฮอดยี่สิบเมตรบ่นี่
งัดดินโค้งขึ้นมาเองเลย
แม่น เป็นตามีน้ำน่ะเรื่องดินมันมาเบิ่งเนี่ย ดินเหนียวแหละ น้ำไว้แท้ ดินซุ่มไว้แท้
เมตรนะครับ
ห่างกับสองสองท่อน สองท่อนนี่สี่เมตร มาลุ้นกันเนาะ วัดเราเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะเรื่องน้ำนี่ <laughs> เพราะว่าเจาะหลายครั้งแล้วมันไม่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 เจอน้ำเนาะ เป็นอะไรที่โอ้น่าลุ้นสุดๆนะ ถ้ามันได้น้ำอยู่ในเขตของวัดก็ดีเนาะ อันนี้น้ำน้ำที่เราใช้ทุกวันนี้เราดึงมาเป็น เป็นกิโลเลยนะหนึ่งกิโลเมตรเลยนะ ห่างจากวัดเนาะ โยมเขาถวายที่ให้ให้เจาะ อันนี้ก็เลยจะเจาะอยู่ละแวกวัดลองดูเนาะอันนี้ก็เป็นที่วัดเหมือนกัน ก็เลยจะเจาะลองดู ก็เกือบเกือบสามหมื่นนะ ค่าเจาะ ใช้งบเกือบเกือบสามหมื่นบาท เอาวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ โทรศัพท์ร้อนแล้ว ท่านใดอยากร่วม เจาะน้ำบาดาลก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อ ยังขาดอีกเยอะอยู่เนาะ ในส่วนอุปกรณ์อื่นๆเนาะ วันนี้ก็ขอพักไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อน